หน่วยการสื่อสาร
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อ คุณครูอรพิน พรหมวี หรือเด็กๆเรียกว่าครูติ๊กก็ได้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด-19 ยังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ทางโรงเรียนจึงได้จัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางออนไลน์ ในสัปดาห์นี้ ครูติ๊กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการสื่อสารกันค่ะ ซึ่งในวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องความหมายของการสื่อสาร ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน ครูติ๊กก็ยังมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังและฝึกร้องกันไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น
เพลงก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆได้ฝึกร้องไปด้วยไหมคะ ต่อไป ครูติ๊กก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการสื่อสารกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เราจะมาเรียนรู้ความหมายของการสื่อสารกันค่ะ การส่งข้อมูล หรือสื่อต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ไปยังผู้รับ และรูปแบบของการสื่อสารแบ่งออกเป็น2รูปแบบค่ะเด็กๆ รูปแบบที่1 การสื่อสารทางเดียว เป็นการส่งข่าวสาร หรือการสื่อความหมายไปยังผู้รับแต่เพียงฝ่ายเดียวที่ผู้รับไม่สามารถมีการตอบสนองกลับได้ เช่น การฟังวิทยุ การชมโทรทัศน์ และการส่งอีเมลค่ะเด็กๆ 2. การสื่อสารสองทาง เป็นการสื่อสารหรือการสื่อความหมายที่ผู้รับมีโอกาสตอบสนองมายังผู้ส่งได้ในทันที โดยที่ผู้ส่งและผู้รับอาจจะอยู่ต่อหน้ากัน หรืออาจจะอยู่คนละสถานที่ก็ได้ค่ะเด็กๆ ต่างผลัดกันทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ส่งและผู้รับในเวลาเดียวกัน เช่น การคุยโทรศัพท์ การเรียนหนังสือ และการประชุมค่ะเด็กๆ
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูติ๊กก็ยังมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากเล่นเกมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วลุย ข้อที่1นะครับ เสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับ ผมให้เวลาคิด 5 วินาที เฉลยนะครับผม เฉลยก็คือเสียงของคนวิ่ง คำตอบก็คือข้อกอไก่ ข้อที่2หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือข้อคอควายนะครับผม เสียงของน้ำตก ข้อที่3 เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของฟ้าร้อง ข้อที่ 4 หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อคอควายนะครับเป็นเสียงของคนปรบมือ ข้อที่ 5 เฉลยนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่เป็นเสียงของคลื่นทะเล ข้อที่ 6 หมดเวลานะครับคำตอบก็คือข้อคอควายเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้คือเสียงของนกหวีด ข้อที่ 7และคำตอบก็คือข้อกอไก่นะครับผมเป็นเสียงของคนหัวเราะ ข้อที่ 8 หมดเวลานะครับเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของรถมอเตอร์ไซค์ ข้อที่ 9หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับผมเสียงของเฮลิคอปเตอร์ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 10หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อกอไก่เสียงของวิทยุ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ ครูติ๊กจะทบทวนให้อีกครั้งค่ะ ว่าความหมายของการสื่อสารคือ การส่งข้อมูล หรือสื่อต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลายไปยังผู้รับสารค่ะ และรูปแบบของการสื่อสารแบ่งเป็น2รูปแบบค่ะเด็กๆ รูปแบบที่1การสื่อสารทางเดียว เช่น การฟังวิทยุ การดูโทรทัศน์ 2. การสื่อสารสองทางนะคะเด็กๆ เช่น การคุยโทรศัพท์ การเรียนหนังสือ และการประชุมค่ะเด็กๆ ท้ายคลิปนี้ครูติ๊กฝากให้เด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ อย่าลืมก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เด็กๆต้องสวมแมส ล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ